มวลมหาประชาชนที่รักค่ะการต่อต้ันยาวนานนะคะของพวกเราห้าเดือนไปแล้วความหน้าด้านของนายกก็ยังอยู่เท่าเดิมยังไม่ได้ลดลาวาต่อไปไหนเลยนะคะตวนพี่น้องชาวนาวันนี้พี่น้องกเกษตรกรก็ยังเดือดร้อนเหมือนเดิมเดือดร้อนหนักกว่าเดิมด้วยนะคะวันนี้พวกเรามาอยู่กันที่กระทรวงมหาดไทย แล้วก็จะมีแกนนําจากหลายจังหวัดนะคะจะมาบอกพี่น้องว่าวันนี้เขายังเดือดร้อนอะไรบ้างแล้วเขาจะเข้ามาตู้กันยังไงบ้างนะคะเชิญพบคุณสนั่นบุญมีจากจังหวัดพิจิตรเชิญค่ะสวัสดีครับผมสนั่นบนุญมีเป็นชาวนาจากจังหวัดพิจิตรครับวันนี้เมื่อจํานําข้าวหมดรู้ไหมรัฐบาลชุดนี้ทาแบบไหนทําให้ราคาข้าวตกต่าเหลือแค่ห้าพันบาทเป็นราคาที่อับประยชน์ที่สุดจนเราทนไม่ได้ครับ ต้นทุนที่เราการทำนาแต่ละครั้งไล่หนึ่งประมาณ4,000ถึง5้าพันบาทแล้วราคาข้าวที่สูงสุดคือ6,000เราอยู่ได้ไหมครับณวันนี้เรามาที่กรุงเทพเราเห็นข้าวสารในกรุงเทพกิโลกร,รัมละหนึ่งร้อยบาทแต่ซื้อเรามาห้าพันแล้วมาขายกิโลกร,รมัมละร้อยบาทใครใครคือคนรวยครับ ชาวนารวยแล้วาพอคาคนกการรวยครับเราขอบอกกับชาวนาทุกคนตอนนี้ให้ตื่นเถอะอย่าให้นี่ทับตัวทับตัวเองตายอยู่ในบ้านเลยให้ออกไปช่วยกันต่อสู้ขับไล่ทหฐบาลที่ออกไปวันที่28ให้ออกมาร่วมกันอย่างไรกับรัฐบาลชุดนี้เคยมีไหมที่จะมาขอโทษชาวนาเงินจำนำข้าวเรามาตามไม่รู้กี่เดือนก็ยังไม่ได้ แล้วไม่เคยออกมาเปิดบอกว่าจะได้เมื่อ,อไรไม่มีคนตายกี่คนก็มีคำ่าขอโทษผู้หญิงอะไรหน้าดาสุดๆผมไม่เคยดา่าครับแบบนี้เห็นว่าเขาด่ามากแล้วไม่อยากจะดา่าวันนี้มันทนไม่ไหวแล้วถ้าผมเป็นนายกคนหนึ่งหมู่บ,บ้านผมดา่าแท้ครึ่งหมู่บ้านผมก็อยู่ไม่ได้แล้วนี่คนด่าทั้งประเทศหน้าด่าอยู่ทำไม จัดการไม่ได้บริหารไม่ได้ก็ให้คนอื่นมาทำไม่สมควรอยู่ต่อไปแล้วทำให้ชาวนาตายทั้งเป็นวันนี้วันที่28ชาวนาจังหวัดพิจิตรและจังหวัดนละจังหวัดอื่นขอให้ออกมาช่วยกันขับไล่รัฐบาลที่ออกไปขออะไรปฏิรูปใหม่ถ้าอยู่อย่างนี้เราอยู่ไม่ได้ถ้าอยู่ด้วยรอความตายจะอยู่ทำไมออกมาเถอะออกมาโซ่กัน เชิญพบกับตัวแทนกลุ่มชาวนาจังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณโบไลทองคำเชิญค่ะค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องค่ะดิฉันมาจากจังหวัดอุทัยธานีนะคะค่ะก็จะขอให้พี่น้องที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะออกมาช่วยกันเพราะเราทนไม่ไหวแล้วกับนี้สินที่รัฐบาลชุดนี้บอกว่าจะาให้จะมีคนรวยหมดคนจนตายหมดนะคะ จนเพราอะไรเพราะหนี้สินท่วมหัวท่วมทุกอย่างแล้วเขาบอกว่าจะไม่มีคนจนแล้วจะมีแต่คนรวยค่ะเพราะว่าคนจนตายหมดเลยค่ะถ้างั้นถึงวันนี้แล้วนะคะถึงวันนี้แล้วเราจะต้องออกมาสู้นะคะพี่น้องชาวอุทัยธานีให้ลุกขึ้นมาได้แล้วค่ะอย่านอนนะคะอย่านั่งให้ลุกออกมาเพื่อจะสู้เพื่อจะปฏิรูปบ้านเมืองของเรา เพื่อจะเอาไว้ให้ลูกหลานของเราได้อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปนะคะขอ,ขอบคุณค่ะค่ะก็ยังได้เห็นนะคะว่าชาวนายังเดือดร้อนเหมือนเดิมและเดือดร้อนหนักกว่าเก่าด้วยเมื่อสองวันที่แล้วนะคะก็เปิดทีวีดูหละอยากจะรู้ว่าคนเสื้อแดงเขาคุยอะไรกันปรากฏว่าเขาคุยว่า ที่ผ่านมางบประมาณต่างๆเหมือนไอ้ติมลงไปจากส่วนกลางแล้วก็มีคนองคไปเรื่อยดูดไปเรื่อยพอไปถึงก็เต่ก้อนคนยากคนจนเขาบอกว่ามันเหลือแต่ไม้เขาบอกว่าไม่มีใครเหมือนท่านนายกทักษิณที่เอาเงินงบประมาณลงไปให้พี่น้องคนยากคนจนเต็มเต็มเขาบอกอย่างนี้นะคะ วันนี้หลายคนทางเชนาจก็ยังรู้สึกอย่างนั้นแต่บอกพี่น้องเลยว่าจริงของมันวันนี้ไอ้ตีมที่มันพูดลงไปเต็ม,เตมๆเช่นแปลงตินซากเป็นทุนเช่นกองทุนหมู่บ้านเงินล้านเช่นพักชําระหนี้แล้วก็โครงการจำนำข้าวของน้องสาวมันถามว่ามันลงไปเต็มๆแล้วเป็นไง ไอติมที่มันรูดไปจนเหลือแต่ไม้เนี่ยมันยังอาจจะมีรสหวานบ้างแต่วันนี้ไอติมของมันที่เต็มๆของมันนี่มันห่อเบ็ดไปค่ะพี่น้องทุกนโยบายของพวกเขาคือห่อเบ็ดลงไปถามว่าเช้านาเหมือนปลามันเห็นเป็นอย่างนั้นเลยยากจนไม่มีจะงินใช่ไหมเป็นหนี้ใช่ไหมนโยบายพักชําระหนี้สามปี แล้วปีสุดท้ายต้องส่งทั้งหมดอันนั้นเหมือนแค่เอาน้ําใส่บัวแล้วไปลาดหัวชาวนามันไม่ได้แก้ปัญหาเลยแล้วถามว่ากองทุนหมู่บ้านพี่น้องชาวนาพี่น้องเองกษตรกรคนยากคนจนอยู่ที่บ้านฟังด้วยนะคะกองทุนหมู่บ้านลงไปที่หมู่บ้านละหนึ่งล้านพี่น้องดีใจบอกเฮ้ยทักปินให้เลยหมู่บ้านละหนึ่งล้าน พี่น้องตัวใหญ่ก็จะกู้กันได้คนละประมาณหนึ่งมืนแต่เรื่องปัญหาหนี้สินไม่มีจะกินอยู่แล้วเงินหนึ่งมืน 1, ลงไปแล้วทำอะไรไปใช้หนี้ร้านค้าหน้าบ้านไปซื้อข้าวกินไปลงทุนทำนาทำอะไรทุกอย่างอาจจะซื้อพาหนะที่จะเดินไปนาบ้างเช่นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานแต่ปรากฏว่าไอติมของมันที่ลงไปเต็มเเนี่ย มันเกี่ยวค่ะพี่น้องกินแล้วมันปิดอยู่ในปใ้แล้วตอนเนี้ยพี่น้องค้นจนได้เป็นหนี้กันทั่วหนะ้ากองทุนหมู่บ้านลงไปข้างแรกหนึ่งล้านพี่น้องเป็นหนี้หนึ่งหมื่นแล้วพี่น้องก็ไปกู้เนื่องจากเอามาซื้อกินแล้วมันไม่ได้ลงทุนเงินหมดไม่มีเงินใช้หนี้ทาําไงไปกู้ในทุนมาเอามาส่งกองทุนหมู่บ้านเจ็ดวันดอกเบี้ยร้อยละสิบบาทยี่สิบบาท ำมาเรื่อยๆเ,เงินลงหมู่บ้านสองล้านพี่น้องก็เป็นหนี้สองหมื่นเงินลงไปสามล้านวันนี้ลงไปสี่ล้านพี่น้องเป็นหนี้กันคนละสี่หมื่นเหมือนกันนี่ไงไอ้ติมทักตินเห็นไหมแปลงตินทรัพย์เป็นทุนวันนี้แปลงตินทรัพย์เป็นทุนคนที่มีที่ต่อประกอ้กเ้ินไม่ได้จน้นองไม่ได้เพ้าะห้าม้ื้อขย้ยห้าม้ำนองแต่เขาก็บอกว่า ระหว่างที่พี่น้องเป็นนี้กันหนักหนาแล้วเขาบอกว่าเอาสอปรกรเข้าไปจำน้องกู้เงินให้กู้เงินมาแล้วสิ่งที่สนับสนุนก็คือถ้าพี่น้องมีทุนแล้วจะรวยชาวนากู้เงินมาควรจะไปซื้อวัวตอนนั้นส่งเสริมดังมากไปซื้อวัวแล้วเป็นยังไงคุณสมพรที่อุทัยธานีโดนยึดที่ทากินเลยวัวซื้อมาสามแสนขายไปได้แปดหมื่นรวยไหม รวยไหมท่านดูให้ดีวันนี้เขาแค่ลอยเยือเอาเบ็ดไปใส่ปากท่านเท่านั้นท่านก็คิดว่าไอติมอมไปแล้วมันติดเบ็ดใช่ไหมแล้ววันนี้น้องสาวมันยิ่งหนักไม่ได้มีอะไรห่อไปเลยเอาเบ็ดไปลอยไว้นนนนวนๆเฉยๆพี่น้องไม่รู้ก็กินเบ็ดจำน้ำข้าวเข้าไปอีก แล้วเป็นยังไงวันนี้พี่น้องไม่มีเงินจะซื้อข้าวไม่มีเงินจะใช้นี่ไม่มีเงินจะให้ลูกไปโรงเรียนอันนี้มันเบ็ดนังน้องสาวใช่ไหมแล้ววันนี้มันก็ลอยหน้าลอยตาบอกจะร,รักษาประชาธิปไตยแต่เวลาศาลสั่งมันบอกมันไม่รับอำนาจศาลประชาธิปไตยบ้านแม่คุณเหรอ อำนาจอธิปไตยเขาให้มีการถ่วงดุลเพราะคุณไม่รับอำนาจศาลก็บอกว่าบ้านแม่คุณบ้านเดียวแหละที่จะมีประชาธิปไตยแบบนี้ใช่ไหมคะนั่งกอดเก้าอี้นั่งกอดประชาธิปไตยบนน้ำตาบนความตายของชาวนากี่โตกี่คนแล้ว วันนี้ยังไม่หมดแค่นี้เดี๋ยวถ้ามีการยึดที่มีการขายท่อตลาดทรัพย์มีการไล่ทวงเดี๋ยวจะมีชาวนาตายเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องจะยอมตายเหรอหรือจะมาตู้กับเขาตู้ดีกว่าไหมวันนี้ชาวนาจนเนี่ยเพราะว่าที่เกียดเหรอมันไม่ใช่ วันนี้เราทำนาได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นเขาเอากำไรเราไปร้อยี่สิเปอร์เ็นคือเอาทุนเราไปด้วยไหนจะนี่ร้านปุ๋ยร้านยามาแบ่งต่วนไปอกีกแล้ววันนี้จำนำข้าวจนกลไกลตลาดเสียบอกอย่างที่คุณสนั่นบอกเอาไปขายลงสี่ได้ห้าพันแล้วก็แอบไปได้ยินเขาแอบคิดกันอยู่ว่านักธุกรกิจที่จะส่งออก เขาบอกวันนี้การแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวราคาตกทำได้หนึ่งอย่างหลับหูหลับตาแล้วกำจัดข้าวที่มีอยู่ในท้องตลาดวันนี้ถึงจะกลับไปสู่กลไกปกติและให้เขาเราขายข้าวปกติได้วันนี้รัฐบาลทำอะไรกับประชาชนชาวนาไม่มีข้าวกินซื้อข้าวสารทีละสามโลห้าโล วันนี้คนยากคนจนทิ้งขยะปั๊บไปแกะกล่องขยะมาดูว่ามีข้าวไหมมาเก็บขยะกินแต่วันนี้รัฐบาลเอาข้าวไปกองไว้ให้เนา่าแล้วตัวนที่เหลือบอกว่ามีหลายคนแอบคิดว่าถ้าจะให้กลไกปกติคือเอาข้าวไปทิ้งทะเลมันคิดยังไงเพราะฉะนั้นชาวนาเกษตรกร,กรคนยากคนจนวันนี้ ยอมรับซะว่าวันนี้เราติดเบ็ดนี่เขาแล้ววันนี้ยอมเจ็บตัวยอมเหนื่อยออกมาไล่รัฐบาลชุดนี้เขาออกกันมาเยอะแล้ววันนี้ตุลาสมาแล้วชาวนาพะระธลุงกำลังจะมาสงขลากำลังจะมาเพชรบุรีกำลังเตรียมตัวพิจิตรกำลังหารถอุทัยหารถแล้วชัยนาท จันบุรีระยองตราดเตรียมกันหมดแล้วฉะเชิงเทาก็เตรียมแล้วท่านที่ยังนั่งคิดอยู่ว่าเขาให้คิดดูให้ดีถ้าคิดว่างานนี้เขาไม่ได้ให้เขาหลอกลวมวันนี้เตรียมออกมามาพ่าตัดเอาเบ็ดออกจากปากตัวเองซะมาไล่รัฐบาลมาบอกนางนายกมันว่าให้เป็นนั่ง รักษาประชาธิปไตยที่บ้านแกที่บ้านที่ชช้แกไม่ใช่ที่นี่ถามพี่น้องชาวนาว่ารักอาชีพชาวนาไหมพี่น้องกเกษตรกรรักอาชีพกเกษตรกรของตัวเองไหมรักลูกเราไหมรักหลานเราไหม ถ้าท่านรักลูกรักหลานรักอาชีพของเราที่ทำกันอยู่วันนี้ท่านต้องออกมาต่อสู้วันนี้เราต้องกำหนดโดยชาวนาโดยเกษตรกร,กรว่าการแก้ปัญหาของเราต้องทำอย่างไงบ้างหนึ่งสองสามวันนี้นี่กองทุนหมู่บ้านที่มันเพิ่มตามยอดยอดเงินเนี่ยมันสมควรจะต้องแก้ยังไงออกมานั่งคุยออกมาสู้มาลบมากำหนดว่า เราชนะแล้วเราจะแก้ปัญหานี้สินเช่านาย่ังไงที่ดินที่โดนเขายึดหลุดจากมือไปแล้วไม่มีที่ทํากินทํำยังไงราคาพืชผลที่ตกต่ําเราทํำยังไงวันนี้เราลดต้นทุนได้เราไม่ใช้ปุ๋ยได้เราไม่ใช้ยาได้เพียงแต่เราแก้ปัญหานี้เราเบื้องต้นก่อนเพราะฉะนั้นการที่พี่น้องรักลูกหลานรักอาชีพรักประชาชนวันนี้ต้องบอกว่าเราต้องรักประชาชน วันนี้พวกเราเป็นคนไทยที่เรามีศิลธรรมเราทำอาหารให้คนกินเพื่อการเป็นต้นทางในการกินอิ่มนอนอุน่นทำข้าวที่ดีทำพืชผักที่ดีเลี้ยงสัตว์ที่ดีมาเข้าตลาดขายให้พี่น้องด้วยความซื่อตรงซื่อสัตย์ยุติธรรมต่อกันนะคะพี่น้อง วันนี้ถามว่าเราทำได้ไหมเราทำได้ถ้าเราแก้ปัญหานี้ได้ที่ผ่านมาต้องบอกพี่น้องเลยว่าเราพยายามมานานแล้วที่จะกลับไปสู่การฟื้นฟูอาชีพสู่การเลิกใช้ปุ๋ยเคมีหันมาลดต้นทุนค่อยๆทำไปแปลงบํารุงดินให้ดีขึ้นจนกระทั่งไม่ต้องใช้ปุ๋ยได้อันนี้เราคิดมานานแล้วเราก็เริ่มทำเพียงแต่มันติดเรื่องเดียว ก็คือติดเบ็ดไอ้ติมของทักตินนี่เองการจะแก้ปัญหาเรื่องนี้วันนี้ต้องบอกว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนที่ลุกขึ้นมาทั้งประเทศตอนนี้เยอะมากแล้วก็มีความคิดตรงกันว่าวันนี้เราต้องปฏิรูปประเทศไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนาคนยากคนจนเกษตรกร,กรวันนี้ลุกขึ้นมาปฏิรูปประเทศไทยแล้วก็ใช้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อท่านของในหลวงคือพอกินพอใช้พออยู่แล้วที่เหลือขายออกมาค่าต้องมาตู้กันครั้งนี้คือสึดครั้งยิ่งใหญ่ถ้าพี่น้องไม่ออกมาตู้ครั้งนี้พี่น้องก็จะโดนเบ็ด มันกระตุกจนตายไปเลยวันนี้ต้องออกมาค่ะสู้ๆค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ